ทุกคนทุกท่านวันนี้เราก็จะมาหมกปลาซิวนาเนาะค่ะเนาะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาเหยาะเหยาะลงไปเนาะค่ะเนาะ เหยาะเหยาะลงไปนะคะ แล้วก็ไข่ใส่คุณชูนะคะเนาะ ครึ่งช้อนนะคะเนาะใส่คุณชูครึ่งช้อนนะคะ แล้วก็คนโคเลโคเลโคเลนะคะเนาะ คนโคเลโคเลเข้าไปนะคะ ครึ่งช้อนนะคะเนาะเราจะมาหมกปลาซิวนะคะ ปลาซิวแซ่บๆนะเสร็จแล้วเราก็เตรียมนะคะปลาลงนะคะเนาะเป็นปลาซิวนานะคะเนาะหมกหม้อนะคะเนาะหมกหม้อนะคะ วันนี้ก็จะหมกเยอะหน่อยเนาะค่ะเนาะ ปลาซิวนานะคะโคเลโคเลก่อนนะคะ ทุกคน เนี่ยหมกหม้อปลาซิวนานะคะ แซ่บๆนะคะเนาะ แต่วันนี้เราไม่ใส่ไข่ค่ะ เราไม่ใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะตามด้วยผักชีลาวนะคะเนาะ นี่ผักชีลาวนะคะ ผักชีลาวเนาะค่ะเนาะคนลงไปนะคะ ทุกคนเนาะค่ะเนาะ นี่คนเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแอบนะคะเนาะ แอบปลาซิวนะคะ อืม แอบปลาซิวเนาะค่ะเนาะใส่ปลาร้าอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อเพิ่มความนัวนะคะ เพิ่มความนัวเนาะค่ะเนาะ อืม นะคะคนโคเรโคเรนะคะเนาะแล้วเราก็จะไปแอบใส่หม้อนะคะเนาะ แอบใส่หม้อนะคะ ทุกคน มา เสร็จแล้วก็เทน้ำใส่นะคะเนาะ เทน้ำใส่นะคะ รอเดือดนะคะเนาะนี่คือเราหมกหม้อเจาะเจาะลงนะคะเนาะเจาะเลยนะคะ ลงนะคะเนาะ รอให้หม้อเดือดนะคะ ให้หม้อเดือดได้สุกนะคะเนาะ หมกหม้อปลาซิวค่ะ รอทานนะคะเนาะ รอสักครู่นะคะ อ่าแล้วก็เปิดหม้อดูอีกสักพักว้าวใกล้จะสุกแล้วนะคะเนาะรออีกสักครู่นะคะเนาะเดี๋ยวก็ได้ทานแล้วนะคะเห็นไหมนะคะ เดือดแล้วค่ะเนาะเดือดอีกสักครู่นะคะ หมกหม้อของเราใกล้จะสุกแล้วค่ะทุกคน หมกหม้อปลาซิวค่ะ อันนี้เป็นปลาซิวนาค่ะอ้าวปิดหน่อยนึง อ้าวทุกคนอ้าวว้าวสุกแล้วค่ะสุกแล้วนะคะเนาะ หมกหม้อปลาซิวนะคะ หมกหม้อปลาซิวนาของเรานะคะเนาะ สุกแล้วค่ะเนาะ น่าทานไหมคะทุกคนเนี่ย เราทำเป็นหมกหม้อนะคะเนาะ น่าทานไหมคะเดี๋ยวเราชิมดูก่อนนะคะเนาะ อืมเดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะอืมน่าทานนะคะทุกคน อืมเราใส่พริกแกงลงไปเนาะค่ะเนาะอุ๊ยอร่อยค่ะขมๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บนัวอย่าบอกใครเลยค่ะ หมกหม้อปลาซิวค่ะ อร่อยอร่อยปลาซิวนาของเราวันนี้เนาะค่ะเนาะ แซ่บๆนะคะทุกคน แซ่บแล้วแซ่บแล้ว